ไม่ต้องดีดก็ได้ร้องอย่างเดียวผมช่วยดีดให้ก็ได้
เมื่อโลกใบนี้
เออ
โคจรมาพบดวงจันทร์ เปรียบดังเราสองเดินทางมาพบกัน ให้ค่ำคืนนี้สวยงาม
ในราตรีนี้ แค่เพียงเราสองมองตา ก็ทำให้ฉันรู้ว่า เราสองคนรักกัน ฉันเป็นดวงจันทร์ที่หมุนรอบโลกของเธอ
เออ
เจอน้องครั้งแรกก็กลัวกลัวเห็นน้องผ่านโซเชียลมาแล้วครับพอเขาส่งมาให้แล้วก็คิดว่าไอเด็กนี่มัน bad boy แน่นอน
อืม
มันน่าจะต้องมีการบูลลี่ฉันแน่
เออ
ครับ
ๆเอาลูกติดกำแพงอย่างนี้แล้วก็แบบเคยเห็นว่ามีใยแมงมุมยองตะข่ายฟุตบอลกินแล้วก็ เสร็จฉันเสร็จฉันแน่
โดนแน่
อันนี้คือเล่าหรืออวด
ทั้งคู่เลยอะ
อ่า
ทั้งอวดทั้งเล่ามีคนขับรถส่วนตัวแบบนี้ไหมล่ะ
คุณก็เป็นได้นะคนขับรถส่วนตัวน่ะ
นี่
ใช้ใจหรือใช้น้ำมัน
เฮ้ย
เราเติมอะไร
ส่วนมากอะใจอะมันเต็มร้อยแต่น้ำมันบางครั้งอะมันจะเต็มศูนย์อะ
เออ
มันต้องเข้าปั๊มอะไรอย่างงี้
3 2 1สวัสดีครับผมเจ๋งนะครับผม
ลอง สวัสดีครับ ไม่รู้ได้ไงว่าก่อนอันนี้พี่จะสวัสดีครับผมแพนครับ
พูดไม่รู้เรื่องเลยอยากพูดไม่รู้เลย
รู้ได้ไงว่าก่อนพี่จะท่าเนี้ย
ไม่รู้
อ๋อก่อนอันนี้พี่
ไม่เราคือคิดว่าท่านี้เราเป็นคนบุกเบิกเลย
ไม่ก็ไม่คิดว่ามันมีหลายท่าไงมีแบบมีหลายท่าไง
อ๋อ อ๋อ โอเคเข้าใจแล้วต่อไปนี้ท่านี้คือของพี่แพนนะทุกคนจำไว้นะ
เออ
เขาเคลมแล้วเขาเคลม
สวัสดีครับผม PanBhumintr ใสงานโลกมาจากซีรีส์เรื่องโปรโตปอมครับ
ครับผมสวัสดีครับผม JengChotipat สุทัศนสวงรับบทเป็นไต้ล่าครับ
เออ
พี่แพรเล่นเป็นใครคะ
ผมเล่นเป็นจันจักรครับ
ครับผม
ถาม character หน่อยว่า มันต่างกับตัวเรามากน้อยแค่ไหน
เริ่มจากเจ๋งก่อนเลยแล้วกัน
อ่ะดีมากเลย <laughs> ครับผมก็สำหรับ character ของไต้ล่านะก็เป็น character ที่ จะเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกคนอื่นจนบางทีมันกลับมา hurt เราเองด้วยซ้ำไปเพราะว่าเราแคร์เขามากอะคำพูดอะไรเราก็ระวังไปหมดหรือว่าความจริงเราไม่ได้เป็นคนทำร้ายความรู้สึกเขาหรือเขาไปเจออะไรก็ตามที่แย่ๆเราก็รู้สึกเจ็บไปพร้อมกับเขาด้วยอะไรเงี้ยจะเป็นคนที่รักเพื่อนๆรักคนรอบข้างยิ่งคนสำคัญกับเราเนี่ยยิ่งเราต้องยิ่ง prioritize เขาเลยอะไรอย่างนี้ ครับประมาณนี้ครับ
นี่ตาลาคนไหนคะ
ใต้ล่าคนไหนนะครับ
อันนี้ตาลาคน
อ๋อมันมีใต้ล่าสองคนใช่โอ้ลืมไปเลยเนี่ยถ้าพี่ไม่บอกเนี่ย
เอ้า
อ่ะ
เมื่อกี้
ใครเล่นพี่เล่นหรือเราเล่น
เออ
ผมเล่นทั้งคู่เลย
แต่เขารู้เยอะกว่าเรา
ใช่เริ่มสงสัยแล้ว
พี่เราสงสัยไอ้พี่เล่นพี่ไปเล่นหรือเปล่า
หรือพี่ใส่วิกปะเนี่ย
เมื่อกี้นี้ตาลาคนไหน
อาจจะใช่
คิดว่าคนไหน
เมื่อกี้เป็นใต้ล่าที่อยู่ในโลกของ
อโป
อโปที่ชอบอโป
อ่า
อ่ะพูดถึงอโปก็มา
อ่า
พูดถึงอโปอโปก็
เลย
เออ
มาเลยโคตรเรียว
ใช่ส่วนใต้ล่าของภพธรเนี่ยก็จะเป็นคนที่แทบจะตรงกันข้ามกับใต้ล่าของในโลกของอโปเลย
อ่า อ่า
เราเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดอะไรพูดอะไรออกมาเนี่ยก็ไม่ได้แคร์ว่ามันจะไปทำร้ายความรู้สึกอะไรวะคือไม่ได้มี intention ไม่ดีที่จะทำร้ายความรู้สึกเขาแต่ปากเราเป็นปากไวเราไม่มีฟิลเตอร์ไงเราก็แบบ
อืม
เฮ้ยโหมึงชอบใครแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเราเขาก็ไม่รู้ว่าเขาชอบเราหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่เป็นคนปากไวไม่ได้คิดอะไรมาก
อืม
bad boy
อืมอ่าจำจักเหรอคะ
ก็คิดว่ามันมีบางส่วนที่คล้ายกับใต้ล่าในโลกที่แบบ bad boy
อืม
มีความแบบ โผงผางสองแง่สองง่าม
อืม
คิดว่าตัวละครเนี้ยครับเป็นตัวละครที่อยากทำอะไรที่ใจอยากทำแต่ความจริงแล้วอ่ะเรามองว่าเป็นตัวละครที่มีความเหงา มีความเหมือนแบบต้องการคนที่จะรู้ใจจริงๆสักที
อืม ครับ
อืม
เพราะว่า เหมือนพยายามทำตัวเจ้าชู้เพื่อที่จะแบบปกปิดความรู้สึกจริงๆข้างในอะ
อื
อื
ม
มก็คือไม่ใช่นิสัยจริง
คิดว่ากึ่งๆแล้วกันเหมือนหล่อหล่อหล่อมาให้เขาเป็นอย่างนั้น
อื
ๆอืม
กระท้อแบบกำแพงของเขาเข้าไป
ม เฉียบ
อืม
อยากรู้ใจจริงๆเลย
นี่โห ถ้าอ่านใจ
ลองอ่านใจเขาดูสิ
ตอนนี้ผมคิดอะไรอยู่
หิว
ถูกต้อง
เอ้
เฮ้ย
ย
คิดอยู่อย่างเดียวเลยตอนเนี้ย มือผมยังไม่กินอาหารเลยตอนเนี้ย หอมจริงๆเลย
อ่ะอ่ะอ่ะแล้วจำได้ไหมว่าครั้งแรกที่เราสองคนได้เจอกันเนี่ย เป็นยังไง
ผมจำได้
เล่ามา
เล่าให้ฟังหน่อย
ผมจำได้ว่ามันคือเดือนเมษายนปี 2568
อืม
เฮ้ยนี่ปีอะไรนะ
ในเดือนเมษา
อีกครั้งที่เธอลา
ในวันเวลา
ในวันเวลา
เดี๋ยวส่งค่าลิขสิทธิ์มาเก็บที่น้อง
อ่ะต่อ
เฮ้ยปี 2024 เจอน้องครั้งแรกก็คือตอนนั้นอ่ะ
ครับผม
เขาทาง AR เขาเหมือนแบบจะให้ลองมาเจอกันก่อน
ครับ
เขาก็วางไว้ว่าเนี่ยจะเป็นคู่JengPan เอ้ยคู่จะเป็นคู่กันจะเป็นคู่กัน
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เจอน้องครั้งแรกก็กลัวกลัวเห็นน้องผ่านโซเชียลมาแล้วครับเพราะเขาส่งมาให้แล้วก็คิดว่าไอ้เด็กนี่มัน
อืม
bad boy แน่นอน
อืม
มันน่าจะต้องมีการบูลลี่ฉันแน่
เออ เออ
ครับ
ๆคือเรากลัวคือเราอ่ะติดภาพจำว่าคนหล่อหน้าตาดีอ่ะมันจะเป็นคนหยิ่งประมาณนั้น
คนหล่อหน้าตาดี
เออ
มันจะเป็นคนหยิ่งมันจะเป็นคนหยิ่งสุดท้ายแล้วน้องเขา
อ่า
nice น้องเขา nice เป็นคนแบบ
อืม
friendly มากๆ
อืม อืมแล้วเราล่ะ
ส่วนผมเนี่ย ลืมไปหมดเลยที่คิดมาเมื่อกี้ครับ
เพราะว่าเป็นคนหล่อหน้าตาดี
ก็พอเขาบอกว่าต้องโดนแกล้งแน่นอนผมก็คิดเหมือนกันเลยเจอหน้าตาพี่เขาแล้วต้องไอ้นี่ต้องโดนกูแกล้งแน่นอน
เดี๋ยวนะ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น ลตอนแรกเจอก็ตอนแรกคิดว่าอายุเท่ากันเห็นรูปใน IG ก็อะไรอย่างงี้ก็รู้สึกว่าเออก็หน้าตาดีนะแต่ว่าไม่คิดว่าอายุโตกว่า
อืม
เออเป็นอะไรหรือเปล่าอาบน้ำไปเนี่ยเราเนี่ย
ใช่
พอถึงเวลาเจอจริงๆก็รู้สึกว่าเกรงใจเขาโตกว่ามากเลยเราทำงานกับคนที่โตกว่าเนี่ยเราต้องพูดแบบภาษา แบบเขาเรียกว่าอะไรนะภาษา
แบบเป็นทางการ
ทางการหรือเปล่าภาษาราชาศัพท์หรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะไม่รู้ไง
พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวแบบอารมณ์แบบเดี๋ยวคนนี้คุณแพนจะเสด็จไปส่งผม
<coughs> อะไรโอ้โห
ที่เรือนได้หรือไม่
นี่อะไรประมาณนี้ผมก็ไม่แน่ใจเกรงแต่ว่าพอถึงเวลาอยู่ไปเรื่อยๆจูนไปเรื่อยๆโชคดีด้วยที่เราแบบมี
ก็รู้สึกสนิทใจกันใช่ไหม
interest ที่มันใกล้ๆกันคล้ายๆกันก็เลยทำให้เราแบบว่าจูนกันได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างงี้
อืม
อืมแล้วตอนนั้นนะใครเป็นคนแบบเริ่มที่จะเปิดบทสนทนาก่อน
เฮ้ย
พี่แพนเลยผมว่า
คุยเรื่องอะไรตอนนั้นเข้าไปหาเรา
ผมรู้สึกว่าก็นั่นแหละเหมือนที่ผมเคยบอกหลายๆครั้งว่าผมเป็นคนที่ตั้งกำแพงค่อนข้างสูงด้วยความที่ทำงานมาตั้งแต่เด็กเราก็ค่อนข้างเลือกคนที่แบบว่าเราอยากจะคุยด้วยอะไรอย่างงี้
เอ้ย
เราเลือกได้ไม่ใช่เรา
เลือกอยู่แล้วว่า
มาใจจริงมาคุยกับผมหน่อยครับทุกวันนี้ผมไม่มีเพื่อนคุยนะครับ ใช่ก็
เออ
เราก็ยังไม่รู้ไงว่าพี่เขาเป็นคนยังไงเราก็ยังต้องกลัวกลัวอยู่ว่าแบบพี่เขาจะพาเราไปทำอะไรหรือเปล่าหรือว่า <laughs> เป็นคนที่แบบว่าชอบอะไรแปลกๆหรือเปล่าแต่พอคุยไปเรื่อยๆจริงๆแล้วแปลกไหมแปลกจริงแต่เป็นแปลกที่แบบว่า แตกต่างแต่แบบน่ารักอะไรอย่างงี้
อืมแล้วตอนนั้นเขาเข้ามาชวนเราคุยเรื่องอะไรอ่ะแบบเรื่องแรกที่คุยกันเลย
เรื่องแรกเลยนะก็ชื่อก่อนต้องถามชื่อก่อนอันนี้เรื่องแรกจริงๆ
อ่ะ อ่ะถูกต้อง
ถูกต้อง
มันใช่ใช่
เอามาอายุไล่อย่างนี้เลยได้ไหมต่อเลยไม่ก็ถ้าสมมติจริงๆเลยเมื่อกี้คุยกันจริงๆครั้งแรกเนี่ยผมว่า
อ่า
เขาดูเรื่องบอลมาเขาก็จะพยายามชวนคุยเรื่องบอลเพราะเหมือนกับเขารู้มาก่อนว่าผมชอบบอล
อืม
ก็จะมีพี่ใช่ไหมบรีฟว่าแบบเฮ้ยน้องเจ๋งก็ชอบบอลนะ
ใช่
เออ
อ๋อก็คือเราก็คือทำการบ้านมา
เห็นความ
เรา
ใช่
คุยกับ
ทำการบ้านมา
ใช่
น้อง
ทำการบ้านมา
เห็นความพยายาม
เออ
ผมมาเอารูปเจ๋งอะติดกำแพงเงี้ยแล้วก็แบบ
เป็นเป้าหมายเออ
เอาได้โยง
ไม่ใช่
นั่งลง
โอเคเอารูปติดกำแพงอย่างงี้แล้วก็แบบเคยเห็นว่ามีใยแมงมุมยองตาข่าย
อ่า
ฟุตบอลกินแล้วก็ เสร็จฉันแน่
โดนแน่
ลงสืบดิ
ลงเสิร์ฟลงเสิร์ฟอีกนี้เป็นฆาตกรแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ส่วนผมก็เหมือนกันผมก็เนี่ยมีพี่แพนใช่ไหมรถของกินเอามีดปักปัก
แต่พวกคุณเชียร์ทีมเดียวกันด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ใช่เชียร์แมนยูนั่นแหละคือเหตุผลที่แบบจูนกันง่ายคือนี่สมมติว่าเป็นลิเวอร์พูลนี่ผมขอเปลี่ยนเลยนะ
เป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่
ไม่พูดเลย ไม่เล่นด้วย
ไม่เล่นเลย
เออเดชะบุญนะ
เออ
แต่
เออ
ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมน้องเขาหน้าตาดีก็เชียร์ทีมแบบนี้มันก็
ทีมเดียวกัน
เอออ่ะอ่ะอ่ะแล้วฉากแรกที่แบบว่าเราได้เข้าคู่กันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อื ม ความรู้สึกวันนั้น
อืม
เก่งครับเก่ง
น่าจะเป็น
<laughs> เราเล่น
จำได้ว่าเป็นฉากน่าจะที่ ในรถปะฉากในรถหรือเปล่า
เหมือนจะใช่ฉากในรถใช่เอ้ยหูจำได้เนี่ยตอนแรกผมจำไม่ได้แล้ว
จำได้นะ
ใช่เป็นฉากในรถที่แบบว่าเรา ไปถึงกองตรงปั๊มน้ำมันเนาะก็รู้สึกว่าบรรยากาศชิลๆดีรู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศที่บังคับให้เราสองคนอยู่ด้วยกันสองคนเพราะว่ามันอยู่ในรถแคบๆคุย
เออ
อ่า
กันแล้วเวลาที่ถ่ายเสร็จเนี่ยเวลาที่เขาเช็คฟุตอยู่เนี่ยเราก็มีการคุยกันมีการอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยเป็นไงพี่ซีนแรกในอาชีพเงี้ยพี่เขาก็ได้แบบเฮ้ยมันก็ไม่ได้ไปตามที่เราคิดนะแต่มันก็แบบมันรสชาติอีกแบบนึงในชีวิต
มารับได้มารับได้
ใช่
แล้วเป็นไงบ้างเข้าซีนแรกกับน้อง
ตอนนั้นผมง่วงมากง่วงมาก
อ่า
เขานอนไม่หลับใช่
แต่น้อง น้องบูคุณภา
ตื่นเต้นเนาะ
ต้องเล่าให้ฟังก่อนใช่พี่แพนเขาเป็นคนคิดมากเวลาเขาทำอะไรเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบอยากทำให้ดีที่สุด
น้องบูเอเนจี แต่น้อง เรียกว่าเจอครั้งแรกเหมือนแบบก็ boost energy เนาะ boost energy แล้วก็มั่นใจมากขึ้น แต่ก็ยังมีติดติดติดเกร็งๆแหละจำได้ว่าวันนั้นยังติดติดเกร็งๆอยู่ซีนแรกที่เข้ากันน้องเขาก็จะ
ครับ
flow ตามปกติของเขา
อืมอืม
ผมก็จะมีความเกร็งๆว่าเอ้ยอันนี้ได้ไม่ได้วะเฮ้ยผู้กำกับบอกผ่านแต่ฉันว่ามันไม่ผ่านนะเว้ย
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
ความรู้สึกเรายังแบบได้มากกว่านี้
จะ เป็น หลายครั้งมากที่ผู้กำกับบอกผ่านแล้วรู้สึกว่ามันไม่น่าให้ผ่านได้นะอะไรเงี้ยเพราะว่าเรา
ใช่ เขาชอบคิดแทนคนอื่นอ่ะ
เอออ่าเออเออ
แบบคือเรารู้สึกว่ามันแบบเราว่าถ้าเกิดเรากลับไปดูตัวเองเราว่ามันดีไม่พอจะรู้สึกอย่างงี้
อ่า
อื มแต่ว่ามันอาจจะดีแล้วแหละเออ
รู้สึกว่าคือจะน้อยว่าเอ้ยเราถ่ายไม่เราไม่โปรหรอวะคนเหนื่อยหรือเปล่าก็เลยยอมปล่อยอะไรอย่างเงี้ย
อื
อ่า
จะเป็นอย่างงี้มากกว่าแล้วล่ะ
ม เอาน้องบอกไปแล้ว
บอกไปแล้ว
ฟังไหมเนี่ย
เออเออไม่สนใจน้องเลยอ่ะ
เออเออ
อ๋อ
โอ้
เอ้ย
ยเออให้มันสดแค่มันสดแค่คนดูเนาะ
เอออ่ะอ่ะ เอออ่ะ
ได้เดี๋ยวโดนพี่แฮว่า
ในฐานะที่เจ๋งเนี่ยผ่านงานแสดงมาก่อนใช่ไหมเราอะแบบว่า
ครับผม
แนะนำอะไรแพนบ้างไหมในเรื่อง
ก็ อ๋อก็คืออย่างเมื่อกี้ก็ถามบอกเลยว่าเนี่ยก็ อย่าไปคิดแทนคนอื่นถ้าสมมติผู้กำกับบอกว่าได้มันก็คือได้ไม่ใช่ว่าเรามานั่งคิดเราเป็นนักแสดงอ่ะเราหน้าที่ของเราเราทำแค่หน้าที่ของเราพออย่าไปคิดแทนคนอื่นอย่าไปเครียดในสิ่งที่มันเราควรจะโฟกัสกับตรงนี้ไม่ควรไปคิดกับตรงอื่นอะไรเงี้ย
ใช่ แค่เต็มตัวมาเขาบอกแค่เต็มตัวมาให้พร้อมแล้วก็พ่
ใช
รุ่งนี้รอดูถ้าเกิดแก้ไขพร้อมปรับ
จริงอะไรมันเกิดขึ้นเราก็แก้ไขสถานการณ์หน้างานไป
อืม เออแค่มีเจ๋งมันก็พอแล้ว
แค่มีเธออีกแล้วเดี๋ยวต้องใจแล้ว
เออ กี่เพจอ่ะนี่เพจที่สามแล้ว
เออ
เพจที่สามแล้ว
พอเลิก
แล้วเราถ้าเกิดว่าแบบเวลาที่แพนเขาหน่อยเขาอะไรเงี้ยเออไม่มั่นใจ เจ๋งแบบมีวิธีการบิวเขายังไง
จะเป็น feel ไม่เชิงบิวหรอกถ้าจะบิวในภาพหัวของผมอาจจะเป็นแบบเอาเว้ยเอาเว้ยขึ้นมาเว้ย energy เว้ย energy อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่แบบนี้
อันนั้นผมอาจจะตาย
ใช่
ผมอาจจะร้องไห้
ส่วนใหญ่ที่เห็นก็คือเวลาเห็นเขาเหนื่อยหรือเวลาเห็นเขาอยู่กับตัวเองเวลาเขาคิดเนี่ยอยู่ในรถอะไรเงี้ยผมก็จะเห็นแล้วถ้าสมมติบรรยากาศรถมันเริ่มเงียบเนี่ยผมก็จะรู้แล้วว่าเขาคิดมากวันนี้แสดงว่าต้องเหนื่อยไม่ก็แบบคิดอะไรอยู่แน่นอนผมก็จะหันไปถามตลอดเลยว่าแบบ เป็นไงพี่วันนี้มันแบบเป็นยังไงมีอะไรอยากจะบอกไหมวันนี้แบบเหนื่อยไหม วันนี้มีอะไรอยากจะแบบถามไหมอะไรเงี้ยซึ่ง เขาก็เงียบๆแหละบอกเอ้ยไม่มีไม่มีสักพักหนึ่งมาแหละ <laughs> มาเต็มเลยเจ๋งพี่คิดว่าวันนี้มันเป็นอย่างเงี้ยมันปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ก็ตอนนั้นเราก็อยากจะพูดเยอะแหละแต่ว่าก็แบบน้อยเนี่ยน้องเขาก็เปิดประเด็นมาแล้วอ่ะขอเล่นตัวนิดนึงผมแบบเอ้ยไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกแล้วเราจะค่อยเปิด ชอบเขาก็อย่างที่บอกฮะน้องเขาจะเป็นคนสังเกตตลอดน้องเขาสังเกตผมตลอด
รู้เพราะปกติพี่เงียบก็รู้เลย ปกติไม่เงียบไง
<laughs> ปกติก็จะ
ไม่งั้นถ้าสมมติวันไหนที่แบบเขาไม่เหนื่อยหรือวันไหนที่เขาพอใจในสิ่งที่เขาทำนะเขาก็จะเปิดเพลงเจ๋งเอาเพลงอะไรแล้วก็มาร้องด้วยกันแล้ว
ก็คือรู้ใจกัน
เจ๋งเคยฟังเพลงนี้ไหมเพราะมากเลยใช่
จับจังหวะได้
แล้ววันไหนไม่เปิดเพลงเนี่ยเอาละแปลกๆแล้ว
เออแล้วตายแล้วนาทีกูอีกแล้วกูต้องมาคอยดูแลมันอีกแล้ว
เดี๋ยวนะนี่แสดงว่ากลับบ้านด้วยกันบ่อย
มาบ่อยมากๆคือ
คอนโดอยู่ใกล้กันนะ
ซึ่งตอนนี้โอ้โห
ซึ่งตอนนี้ผมมาย้ายกลับไปอยู่บ้านแล้ว
ย้อยกลับมาไกลแล้วแต่ก็ยังไม่ส่งผมอยู่
อุ้ย
เฮ้ย
หมายความว่าไงอ่ะอันนี้คือเล่าหรืออวด
จริง
นั่นน่ะสิ
ทั้งคู่เลยอะ
อ่
เออ
ทั้งอวดทั้ง
า
เออ
เล่ามีคนขับรถส่วนตัวแบบนี้ไหมล่ะ
เออ
เออ
ไม่มี
คุณก็เป็นได้นะคุณขับรถส่วนตัวน่ะ
นี
เออแล้วเราก็คือ่เต็มใจรับส่งน้องตลอดเวลา เต็มใจไหม
เต็มใจเต็มใจ
เต็มใจไหม
ตลกเต็มใจครับเต็มใจไม่เต็มใจจริงๆเต็มใจจริงๆมันจะมีบางครั้งว่าฝนตกอย่างนี้เราก็ขับไปส่ง
ครับ อืม
แล้วฝนไม่ตกไปส่งเบา
ถ้าเกิดรถไม่ติดก็ส่งตลอด
อืม
เรา
ใช่
อืม
รถ
ซึ่ง
แล้วเราใช้ใจหรือใช้น้ำมัน
รถติด
เฮ้ย
เราเติมอะไร
ส่วนมากอะใจอะมันเต็มร้อยแต่น้ำมันบางครั้งอะมันจะเต็มศูนย์อะ
เออ
<laughs> มันต้องเข้าปั๊มอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เออ ตอบดิตอบดิ
แต่น้ำมันเป็นสุดอะเงินเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการรับส่งประมาณนี้
ชอบชอบชอบ
เออแต่ไม่มีปัญหาเพราะว่า
เออ
บ้านเรารวย
เออ
ก็ยังไม่ค่อยรวยแต่ว่า
เออ
เติมน้ำมันได้อยู่เติมน้ำมันไปส่งได้
เออยังเติมน้ำมันไปส่งได้อยู
เออ
ใช่
่
ก็อยากรู้ว่าผมเติม E อะไรก็
ทักมาหลังบ้านนะครับอะไร
ขอก็สปอนได้ฮะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะพูดออกรายการให้เลยว่าใช้น้ำมันอะไร
เออ
เราดื่มเลยนะครับเราดื่ม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
จุดไฟเลยนะ
<coughs> ใช่
เออ
ถ้าคุณจ้างเราเราดื่มได้เลยน้ำมันเนี่ยเอามาให้หมดเลย
เออดิ
บางทีก็ใจเย็นๆนิดนึง
เออสปอนเข้าหน่อยครับ
อ๋อ
เอออะแล้วอย่างนี้ใครเป็นคนดูแลอีกฝ่ายซะส่วนมาก
ผมไม่เจ๋งผมไม่เจ๋ง
ไม่ผมว่าพี่แพน มันผมว่าใช่ผมว่าดูแลในคนละเรื่องมากกว่าถ้าเป็นเรื่องของการทำงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยผมว่าผมดูแลเขาแต่ว่าสมมติว่าเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเขาดูแลผม
คนละแบบคนละแบบ ใช่ใช่
อืมก็คอยดูแลซึ่งกันและ
ใช่
เออ
กันเออหลังกองก็ไปไหนมาไหนด้วยกัน
เอ้ยอย่าไปบอกเขาสิ
ไอ้วัดทำบุญด้วยกันบ่อยหรือเปล่า
โอ้โห
ทำบุญล่าสุดเราเพิ่งไปวันพฤหัสที่ผ่านมา
ใช่เราไปวัดจีนไปวัดจีน
เราไปวัดจีนก็ไป พระส่วนตัวแม่บอกว่าผมนับถือพระพิฆเนศตั้งแต่เด็กก็เลยไปแถวๆนั้น
อ่า
เจ๋งก็ไปไหว้บนไปไม่ใช่เรียกว่าบนไปแค่แบบอารมณ์แบบบูชาบูชา
ขอ
ใช่
พิฆเนศ
พร
ไปขอพรใช่
ใช่
อืม
อืมทำบุญร่วมชาติเนาะ
เรามีบ้างเราอยู่วงการก็ต้องนิดนึงแบบพออะไรนะหอมปากหอมคอใช่ไหม
อืม เอ
เออ
เออ
อก็เรียกว่าใช้เวลาว่างอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเล่
ใช ใช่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 
ยใช่ไหม
อืม แล้วเรานอกจากไปทำบุญส่วนมากใช้เวลาว่างทำอะไรกัน
ผมดูบอลเล่นเกมชอบเล่นเกมชอบ
<coughs> ดูบอลเล่นเกมบอลล่าสุดก็มาเล่นเกมห้องผมเหมือนกันเวลามาก็คือด้วยความที่ผมก็เป็นคนไม่อยากแพ้ส่วนนี้ก็เป็นคนที่ ไม่ยอมแพ้เหมือนกัน
ไม่ยอมแพ้
เอาชนะ
เออ competitive
ถ้าเกิดคือ เรื่องเกมอะไม่ยอมแพ้แน่นอนอะไรที่เรามองว่าเราเก่งอะ
อืม ใช่ตอนแรกก็นึกว่าเขาอะตอนแรกเข้าใจว่าเขาเป็นคนที่แบบเอ้ยหรืออยากพยายามเข้าหาเราบอกว่าเล่นเกมเล่นเกมแต่พอมาเล่นจริงๆโอ้โห
โอ้ผมว่าผม
อยากเอาชนะ
แม่งโคตร
ก็ไม่ฝีมืออะ
อยากเอาชนะ
โคตรเก่งเลย
ไม่ ผมแพ้อาจำได้เรา 2 ใน 3
เกมแรก แพ้ก่อนผมมีปาดเหงื่อ
เกมแรกพี่ชนะเกมแรกพี่ชนะเกมสองเกมสองเกมสามแพ้หมดเลย
เอาเกมแรกพี่ชนะ ใช่ผมปาดเหงื่อเลยโอ้โหไม่คิดว่าจะเก่ง
เออ
เอองงงงงง
งี้
เรียกว่าคือเล่นกันทั้งวันทั้งคืนเลยไม่ได้กลับมาบ้านเนาะ
แล้วทั้งคืนขิงกันตลอดชนะครั้งเดียวผมโม้เป็นปีเลย
ก็เดี๋ยวลองจัดแมตช์หน้า
เออ เอ
เอ้ยเราจะมีโอกาสได้เห็นไหมนะ
อ
อืม
stream เกมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เออความจริงอยากทำนะถ้าทำได้ก็มีโอกาสก็ดีแต่ว่าต้องต่อส่งต่อสายอะไรไม่แน่ใจ
อืม
Wi-Fi ห้องไม่ค่อยดีด้วยอาจจะต้องไปเลยยืมเล่นห้องหนู
ก็เออไปร้องของเขาไง
ไปบ้านเขาสิ
เออได้ไหมล่ะ
ได้ได้ได้
เออ
เออเปิดขนาดนี้ละ
ก็ไปรับน้องอะไรอย่างงี้
ได้
เออแบบว่า
อืม
เนาะคนหนึ่งเล่นเกมคนหนึ่งก็
โอ้ย ไม่ได้เห็นจะใช้ความรุนแรงตลอดเลย
รักโหดนะเนี่ย
เออรักกันด้วยลำแข้งหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยลำแข้งเหรอลำศอกเนี่ยมา
ลำสอง
เออ
เออคนหนึ่งเล่นเกมคนหนึ่งก็เป็นคุณชายเล่นเปียโนร้องเพลงให้ฟัง
อืมอ่า
ผมเล่นเปียโนแล้วให้น้องร้อง
อืมอืมใช่
เออใช่แล้วก็
เคยยังเคยยังเคยยังเคยเล่นเป็นไหม
เราชอบเล่นดนตรีเออไม่เคยเล่นเปียโนแล้วน้องร้องไม่เคยฮะเคย
เอ้า
ไม่
อะไรเอาใหม่
เอา เอาเอา
อ่ะหลักๆอ่ะหลักๆคือเราผมจะเล่นกีตาร์เพราะมันสะดวกกว่าแล้วน้องเขาร้องแต่
ครับ
เออ
ว่าเคยมีเล่นเปียโนแล้วน้องเขาร้องเหมือนกันฮะ
อืม
เฮ้ย
อ๋อตอนนั้นร้องเพลงอะไรกันอะ
เลือกได้ไหมจำได้เพลงได้เลือกได้ไหม
เอามาซุปเปอร์มูนเราอะ
แต่ว่าพอมาถึงจุด
ตอนนั้นไ
ตอนนั้น
อ๋อตอน
ง
ตอน
นั้นตอน
พอ
นั้น
นานเลย
แต่ตอนเนี้ยรู้สึกว่ามันจะมีเพลงเพลงหนึ่งที่แบบมันโคต
เราชอบกว่า
รเข้าหูอ่ะ
เฮ้ยนั่นคือเพลงอะไร
เอ้ยมันคือเพลงอะไรอะเจ๋งที่จำ ซูเปอร์แมนเหรอ
เบอร์ ซูเปอร์มูนซูเปอร์มูนเออซูเปอร์มูนชอบมากตอนนี้
สักนิดสักหน่อยให้ฟังได้ไหม
เพลงนี้ขับขานโดยเจ๋งแพน
เอาขอสักนิดสักหน่อย
ขอบคุณแล้วอ่ะ
เออ อีกแล้ว
อัปเดตคลังคำศัพท์หน่อยนะ
ขับขาน
โอเค
อ่ะไม่ไม่ต้องดีดก็ได้ร้องอย่างเดียวผมช่วยดีดได้ก็ได้
เมื่อโลกใบนี้
เออ
โคจรมาพบดวงจันทร์ เปรียบดังเราสองเดินทางมาพบกัน
เออ
ให้ค่ำคืนนี้สวยงาม
ในราตรีนี้ แค่เพียงเราสองมองตา ก็ทำให้ฉันรู้ว่า เราสองคนรักกัน ฉันเป็นดวงจันทร์ ที่หมุนรอบโลกของเธอ
เออ
รู้สึกน้ำมันเลงอยู่ในคอเลยนะ
อ่ะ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 เราไปกันต่อถ้าเกิดว่าเราอ่ะแบบว่าชอบใครสักคนหนึ่งเรามีวิธีจะแสดงออกให้เขารู้ได้ยังไงว่าแบบเฮ้ยเราแอบชอบเขาอยู่นะอะไรเงี้ย
ครับผม
โอ้ยากอ่ะ
อืม
ผมว่า ส่วนตัวจากชีวิต แล้วก็ที่ฟังคนอื่นมา จีบใครไม่ว่าจีบใครก็ตามอ่ะจีบยากสุดคือจีบคนที่เราชอบ
อืม
เฮ้ยมันเป็นยังไงอ่ะเป็นยังไง
ก็เหมือนสมมติว่าไม่ได้ชอบก็เฮ้ยคือมันทำเหมือนไม่คิดอะไรครับมันก็แบบอาจจะทำให้เขาเผลอรักอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเราชอบใครสักคนจริงๆอ่ะมันจะไม่มีทางเป็นตัวเองเลย
อืมแล้วเราจะทำยังไงอ่ะแบบที่เราชอบคนเนี้ย
คิดว่าควรจะต้องเป็นตัวเองมากที่สุดคิดว่า ความสบายใจทำให้เขาสบายใจมากที่สุด
แล้วอีกฝ่ายจะรู้ได้ไงว่าเราแบบเออแอบชอบเขาอ่ะ
อย่างเช่นยังไง
เออ
ไม่อยากให้รู้อะไม่อยากให้รู้อะ
อ๋อคือแบบว่าไม่อยากบอก
แบบแอบรักอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ก็แอบรักไม่ทำให้ใครตาย
อืม จริง
เออ
ทำให้เราเจ็บอย่างเดียว
เออเมื่อกี้ tie-in เพลงนี่หว่า <laughs> คิดว่าแอบรักคิดว่าแอบรักแล้วก็แบบคอย support ดีกว่าพอเมื่อถึงจุดหนึ่งอ่ะเราค่อยบอกดีกว่าแต่ก็ต้องจะ
อืม
เหมือนแบบเข้าไปทำดีด้วยเข้าไปแต่คุณยังมีความเป็นตัวเองแต่ว่าทำให้เขาสบายใจแล้วเราก็คอยดูอาการว่าโอเคเขาคิดเขาจะพอมีใจไหมถ้าเกิดพอมีใจก็ค่อยเสี่ยงบอกตอนนั้น
อืม อ
อืม
อย่างเช่นืการซื้อขนมไปให้การซื้อของกิน
ม
หยอดหยอดเล็กหยอด้
ไปให อย่างเงี้ย
หยอดเล็ก
เออขับรถรับ
น้อย
หยอด
หรอ
ส่ง
ขับรถรับ
ขับรถส่ง
บอกว่าโอเคเหนื่อยไหมโบร
อื
เออ คอยแชร์หน่อยน้องเขามีซีรีส์
ม
on เรื่องใหม่แล้วก็ไป repost หน่อย
เออ
เออ
แล้วก็พอ repost ไปชั่วโมงหนึ่งก็ค่อย report
เออ อะไรอะ
แปลกๆแล้วกำลังดีเลย
แปลกแปลก
เออดี
เออกำลังเคลิ้มเลย
ใช่ประมาณนี้ประมาณนี้
เอออ่ะแล้วเราล่ะแล้วเราล่ะ
ผมเหรอเออผมก็จะเป็น feel แอบชอบเหมือนกันแอบรักแต่เราคือเราเป็นคนไม่กล้าจีบตั้งแต่เด็กๆแล้ว ที่เพื่อนๆเรียกกันก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะซึนปะเออ
ซึ่ง
เออ
ซึนซึนมึนมึน
คำบางคำมันแบบมันพูดออกมาไม่ได้จริงๆมันติดอยู่ตรงเนี้ยมันติดอยู่ตรงเนี้ยมันไม่กล้าพูด
อืมอืม
สมมติเราชอบใครสักคนเราจีบใครสักคนเราก็จะพยายามหาเรื่องคุยพยายามหาเรื่องช่วยเขาให้รู้สึกว่าเราอยู่ในสายตาเขาให้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้อะไรอย่างนี้
ก็คือเอาตัวเองไปอยู่ให้เขาเห็น
ใช่จนกว่าเขาจะชอบเราถ้าเขาไม่ชอบเราก็เศร้าหน่อยแต่ถ้าเขาชอบเราก็โชคดีไป
เออ
อืมถ้าเขาชอบเราก็เป็นอย่างนี้
อื
ใช่
มก็จะถือว่าเป็นคน
อืมรับส่งรับส่งเออ
เหมือนถูกลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ย
เป็นที่เธอของแบบว่าเจอคนรู้ใจ
จริง
แล้ว
เออ
ถามหน่อยพี่แอบอยากรู้ว่า อะไรของคนข้างๆที่เรารู้สึกชอบ
ต้องเลือกใช่ไหม
อ่ะ
เฮ้ย อะไรหรอ
เออเราชอบอะไรในตัวเขา
เออ
ชอบที่เขาเป็นคนใส่ใจใส่ใจมันไม่ได้แค่ใส่ใจเลเวลแบบเลเวลธรรมดาแต่ผมรู้สึกว่าใส่ใจที่ ที่คนปกติเขาไม่ทำผมไม่เคยเจอคนใส่ใจระดับนี้แล้วกัน ที่แบบเราบางทีเราไม่เคยบอกด้วยนะแต่ว่าเขาทำให้เรา
อืม อืม
ชอบตรงนี้แหละครับ
อืมแล้วเราล่ะชอบอะไรในตัวเขา
ผมว่า energy อะความเป็นธรรมชาติของน้อง ผมน้องเป็นคนที่ขำอร่อยมาก
อืม
ขำแบบ <laughs> ไม่ใช่
อ๋อ
ขำอีกแบบนึงอะขำแบบ
อ๋อ
มันรู้เลยอะว่ามันไม่ใช่เฟคขำอะมันเป็นขำที่ ทำให้เรารู้สึกว่าเออคนนี้เป็นคนตลกแล้วก็อยู่ด้วยแล้วก็
เออ
happy สนุกดี
เออ
สบายใจที่น้องอยู่
ใช่ อันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่อันนี้คำนี้ไม่ใช่คำนี้อาจต้อง <laughs> คำโอเคโอเคคำเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
อ๋อมีหลายเลเวล
เออ
เราได้ยินคนเดียวเปล่าคนอื่นไม่ได้ยินหรอกเออ
เออ
วันนี้ได้ยินได้ยินได้ยินแน่นอน
อ่า
อ่าเออเออ
เออ เห็นนะว่าแบบไปแอบจีบกันในทวิตเตอร์กันน่ะเป็นยัง
เริ่มจะ อืม
เออใช่ไหม
ไงไหนว่าเออ
กำลังก็พูดตรงๆนะครับเรากำลังฝึกเล่นอยู่ <laughs> กำลังฝึกเล่นอยู่ช่วยกันช่วยกันช่วยกันฝึกเออ
ผมคือมันมีครั้งนึงว่าเจ๋งนี่กดนี่มันขึ้นอะไรอ่ะแล้วมันจะขึ้นในของพี่ปะ
เออนี่มัน เออสมมติแบบอันนี้ปุ่มหัวใจนี้ถ้ากดแล้ว
แล้ววันนี้
ใจจะถึงเลยหรือเปล่าใจจะถึงกันเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย
เราถึงหรือ
เออ
ถึงหรือเปล่าหรือเปล่า
เปล่าเราถึงหรือเปล่า
มันถึงกันตั้งแต่ก่อนกดแล
เอ้
วเอ
เอ้ ย
ย
อ
มันก็เลยต้องโชว์ให้พวกเราได้เห็นกันหน่อยว่าจีบกันเป็นยังไง
ยัง เอ้ยกินเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
อืมใช่แต่ว่าก็นั่นแหละฝึกเล่น Twitter กันช่วยกันตอนนี้เราก็ต่างคนต่างแบบช่วยกันมีอะไรก็ถามกันว่าแบบเฮ้ยพี่ไอ้ปุ่มลูกศรนี้มันคืออะไรนะมันกดแล้วมันได้อะไรเอ้ยไหนผมกดแล้วพี่ดูให้หน่อยมันขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบกำลังช่วยเรียนรู้กันเราก็ใหม่กันทั้งคู่เนาะ
อืม อื ม อื
เออเรียกว่าซ้อมรับมือกับการเป็นดารา
ม
เอ้ย
คู่มือการเป็นดาราเออ
มาแล้วมาแล้ว แต่ในอนาคตนี่จำไม่ได้แล้วสักคนเลยเนี่ยใครนะเราเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่เองนี่พี่เอง
อ๋อไม่ได้เป็นคู่กันเป็นคู่กัน
อ่ะถ้าเกิดสมมุติเรียกเจ๋งเจ๋งหันไหม ตอนที่แบบเป็นดาราเบอร์ใหญ่แล้ว เจ๋งเจ๋ง เออพี่เจ๋งขอถ่ายรูปหน่อยครับ
ใครเนี่ย
เฮ้ยถ้าเป็นพี่พี่งอนเลยอ่ะ
จริง
งอนเลยเหรอ
เออเป็นพี่ที่แบบ
โอ้
มันก็
ยอมเปล่ายอมเหรอ
เวลาเขาก็อาจจะเป็นเงินเป็นทองเราก็จะไปตรง
ไม่เราต้องฝึกไว้ก่อนเนี่ยตอนนี้เราไปขอเราบอกว่าเจอแฟนคลับเนี่ยพี่เอาลายเซ็นผมไหมพี่ <laughs> ถึงขั้นต้องอย่างนี้แล้วพี่เอาหน่อยเถอะพี่
ถ่ายรูปกับผมไว้เดี๋ยววันหนึ่งผมดังขึ้นมาพี่ได้เอาไปอวดคนอื่น
เออ เออนั่นนะ ใช่ตอนนี้ถ่ายไปนี่เผลอๆผมต้องขายเอ้ยไม่ใช่เขา
เอาต้องจ่ายตังค์เขาด้วยนะ
ผมต้องจ่ายตังค์เขาด้วยให้ถ่ายพี่ถ่ายรูปกับผมหน่อยเดี๋ยวพี่ผมให้20อ่ะเออ
เดี๋ยวพี่
ใช่
เคยไปเจอมานะแบบว่าที่เดินผ่านไปผ่านมาเขาบอกโอ๊ยน้องเป็นใครนะตาดีจังเลยอะไร
ใช่หรอ
เออเคย
ผมหรือเปล่าหรือผมเดินกับคนอื่นหรือเปล่าโอ้ยใช่หรอ
พวกเธอเนี่ยแหละ ก็เห็นแฟ คลับเขาถ่ายคลิปลงแบบอุ้ย
นี่ดีใจ
ใช่น้องใครเออขาย
น้องเป็นใครอยากรู้จักจัง
ดีใจ
หน่อยขาย
อะไรอย่างเงี้ย
ขายหน่อยค่ะขายหน่อยค่ะ
หน่อย
จริงดีใจ
ไม่มันจะมีคลิปหนึ่งที่ไวรัลของเขาอ่ะนุ่ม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 
หนุ่มหนุ่มหนุ่มชื่ออะไร
ชื่ออะไรเราก็ตกใจหนุ่มเรียกเราเหรอ
เออ
อืม
ซ้อมเป็นคนดังซ้อมเป็นคนดัง
ใช่เอาอีกแล้วพูดอย่าพูดสิพี่โอ้โหเรียกไม่ได้ยินหมดตึงหมดแล้วตอนนี้หู
เออ
มีแสงแฟลชมีแสงแฟลชมามีแสงแฟลชปึ๊บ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 ไอ้ผมแนน
เออ
เป็นคนดังคนเดียวได้ไงไปด้วยกันสิ
อ๋อ
เออพวกคุณ
เออพวกคุณต้องไปด้วยกัน
<laughs> ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นแหละเออ
อืม
อ่ะในเมื่อแบบก่อนที่เราจะดังเราก็ต้องให้แฟนๆดูซีรีส์เราก่อน
ครับ อ่ะถูกต้อง
เฮ้ย
ถูกป่ะเออ
ถ้าไม่ดูแล้วจะดังได้ยังไง
ใช่ไหม
เออ
เออ แล้วแบบเราแบบมีอะไรอยากจะบอกกับตัวละครของเราไหม
ครับ
บอกกับตัวละครใช่ไหม
ใช่
บอกกับ
ใช่
บอกตัว
ใต้ล่าเหรอ
ใช่บอกกับพี่มั้ง
ไม่ต้องบอกพี่
ไม่หมายถึงว่าใต้ล่าบอกทุกคนหรือว่า
ไม่ไม่เจ๋ง
เราบอก
เจ๋ง
เจ๋ง
ไปล่
บอกใต้ล่า
อะบอกใครล่
ะ
อ๋อได้เลยก็ทั้งใต้ล่าทั้งสองตัวเลยแล้วกันก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้เจอดีใจที่ใต้ล่าได้เจอเจ๋งเอ้ยดีใจแทนไม่ได้ดีใจที่เจ๋งได้เจอใต้ล่า
ะ อ่า
รู้สึกว่ามันก็เป็นความท้าทายใหม่ๆที่เรา พร้อมอ้าแขนอ้าแขนอะไรวะพร้อมโอบกอดเขาตั้งแต่วันแรกที่ได้เจอ
เออ
แล้วก็หวังว่าทุกคนจะเอ็นดูตัวละครของใต้ล่าที่เป็นเวอร์ชั่นของเจ๋งที่ อยู่กับตัวมันของใต้ล่ามาครับ ของพี่แบร์ล่ะ
ผมก็อยากจะบอกจันจักรว่า
ว่า
เราดีใจนะที่รู้จักนายแล้วเราก็หวังว่า เรารู้ว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นนายได้แบบดีที่สุด ไม่ได้เป็นแบบที่มีเสน่ห์มากที่สุดเท่าที่นายควรจะเป็นแต่เราก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็หวังว่า
เนาะ คิดมากอีกแล้ว
นายจะรักเราในแบบที่เราพยายามที่จะเป็นนาย
พี่เป็นจันจักรที่ดีที่สุดแล้วไม่ต้องคิดมากสำหรับพี่สำหรับผมเนี่ยแหละ
สำหรับเขาเหรอสำหรับเขาเหรอ
เออ
แล้วผมเชื่อด้วยว่าสำหรับทุกๆคนด้วยใช่ไหมลองแบบอะไร Twitter มาถามบอกนี่
เออแล้วเราสองคนอยาก
เออ
จริง
บอกอะไรกันและกันไหม
หมายถึงบอกจันจักรหรอหรือว่าบอกพี่แพน
ไม่บอกคู่เราเจ๋งกับแพนอยากบอกอะไรกัน
ก็ พี่ผมหิวอะ
แปลก
เราเล่นก็รู้สึกดีใจเหมือนกันที่
แปลก
ประเทศไทยมันมีตั้ง70 ล้านคนเดี๋ยวนี้มันเพิ่มยังนะ
เริ่มละ
ก็ดีใจที่มันออกมาเป็นพี่
อืม
ผมก็อยากบอกน้องว่าดีใจที่ทำงานร่วมกับน้องครับแล้วก็ดีใจมากๆที่เห็นน้องเขามีผลงานมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็พร้อมจะ support ไม่ว่าตำแหน่งไหน
อืม
พร้อม support
เรื่องต่อไปต้องดูด้วยนะ
อืม
เดี๋ยว repost ไปแล้ว
รีบโพสไปเลย
เออ
repost ไปแล้ว รอดูรอดูรอดู
เรื่องต่อไปก็ต้องไปรับส่งที่กองปะ
เออ
บางครั้งบางครั้งถ้าเกิดได้
สะดวกไหมล่ะว่างไหมล่ะ มาเล่นที่กองได้ทุกคนเอ็นดูหมด
เออมาเล่นที่กองได้เปล่าเขาชวนแล้ว
ใช่
อ
เราจะพลาดได้ไง
ื ม
ได้ก็จะเห็นเจ๋งโมไว้ว่ากองแต่ละกองคือเลี้ยงดีมาก
เลี้ยงดีมากใช่
เดี๋ยวลองไปดู
อืม
ใช่
อืมอ่ะสุดท้ายแล้ว
ครับ
ฝากผลงานหน่อยจ้า ถึงเวลาแล้ว
เริ่มเจ๋งก่อนเริ่มเจ๋งก่อนแล้วกัน
ครับก็ฝากผลงานเรื่องซอโซ่ล่ามทีเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยขอปัจจุบันก่อนปัจจุบันก่อนปัจจุบันก่อน
เรื่องนี้
เฮ้ย
ครับ
พี่แพนน้อยใจละ
อ๋อ
งอนงอนเลยพี่แพน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยว งานให้พี่ก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะได้ฝากต่อแล้วก็ฝากพี่กำลังมาถึงงั้นผมฝากซีรีส์เรื่องโปรตัวปลอมด้วยนะครับ meandwho ที่ on air ทางแอปพลิเคชัน wetv ทุกวันศุกร์2 ทุ่มตรงครับแล้วก็มีเพลง Super Moon
ครับผมอย่าลืมสมัครเป็นสมาชิก
เจ๋งละ
VIP สามารถดูได้1ตอนล่วงหน้าแถมไม่มีโฆษณาคั่นและที่สำคัญคุณสามารถมีลุ้นรับสิทธิ์ Exclusive มาร่วมงานกับพวกเราด้วย
ใช่
ใช่เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะโปตัวปลอมโปตัวปลอมโปตัวปลอม
ใช่ครับโปรตัวปลอมอ่ะฝากอ่ะ
เออ
แย้มๆหน่อยซีรีส์ที่กำลังมาของเรา
เออปีหน้าปีหน้าคนเรา
เยี่ยมเหรอ
เออ
อ๋อปีหน้าก็มีผลงานWeTV
จะได้เห็นอะไร
Original ของ WeTV ของ WeTV Original ของ WeTV นะครับ ก็จะมีเรื่อง Yesterday รับบทเป็นลิทแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือซอโซล่ามทีรับบทเป็นเชกับแหลมครับหรือแหลมนั่นแหละ
ใช่
ฝากดูด้วยนะคนนี้เขาดูแน่นอนอยู่แหละมาดูเป็นเพื่อนคนนี้ด้วย
ผมรอดูผมจำท่าเขาได้ด้วย
นี
เออ่ฝากJengPan หน่อยนะ
เออ
นะแล้วก็ฝากสุดท้ายด้วยก็ สำหรับใครที่ เหงาๆเนาะก็มาสนุกไปพร้อมกับพวกเราได้มารอดูพวกเราเติบโตไปพร้อมๆกันแล้วก็
ใช่ครับ
รับรองว่าอยู่กับพวกเรามีแต่ความบันเทิงมีความสนุกและที่สำคัญคุณจะหิวไปพร้อมกับพวกเราขอบคุณครับ
เออเรากระซิบนิดนึงได้ไหมว่า JengPan หรือแพนเจ๋ง
เออ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่วันหนึ่งผมต้องตอบประมาณ15ล้านครั้งได้ประมาณนี้
แล้วตอบได้ไหม
ตอบได้ตอบได้
แล้วตอบได้ไหม
โอ้อย่างนี้ดีกว่าตอบเป็นอย่างนี้ดีกว่าผมว่า
ในซีรีส์มันชัดเจนมากๆในซีรีส์
ในซีรีส์มันค่อนข้างชัดเจนนิดนึงก็ผมอยากให้ทุกคนดูโปรตัวปลอมแล้วตอนจบเรื่องเนี่ย ผมอยากดูว่าทุกคนยังจะถามผมอยู่ไหมว่ามันเป็น JengPan หรือแพนเจ๋ง
เออ
เออ
ถ้าสมมติว่าตอนดูซีรีส์จบแล้วทุกคนยังตัดสินใจไม่ได้ว่ามันเป็น
เออ
JengPan หรือแพนเจ๋งเดี๋ยวพวกเราจะเป็นคนบอกทุกคนเองประมาณนี้
ใช่แล้วก็หวังว่าในเร็วนี้ถ้าเกิดเมื่อเราที่พวกเราดังขึ้นไปเราจะมี fan meet แล้วเราจะเป็น fan meet หมูกระทะ
สาธุ
fan meet อะไรก็ได้ที่เป็นของกิน
ดีไหมดีไหม
เราจะได้เข้ากับ signature เราด้วย
พี่ขอลงชื่อ
สาธุ
เออ
ไปด้วยได้ไหม
ได้แฟนมีเตะบอลไหมแบบแฟนๆมาเตะบอลแข่งกับพวกเราเลยอย่างนี้ดีไหม
ได
อันนั้นจะกลายเป็น
้
anti-fan
เฮ้ย ได้ไม่ถูกนะคะได้พี่ขอลงชื่อคนแรก
เออ
ได้เลย
ได้
ไม่มีปัญหา
ลงไม่ทัน
เออเพราะว่าแฟนคลับเยอะ
เออกลัวลงไม่ทันเพราะเดี๋ยวเขา
เออ
เออแฟนคลับ
ดัง
อาจจะลงไม่ทัน
เยอะ
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เราอาจจะต้องใช้แบบบัตรใต้โต๊ะ
เริ่มละ
เนี่ย
เออ
ออกจากห้องนี้ไปเรียกไม่หันแล้วนะอย่านะ
ของเท็จ
แต่โลกเขาเอียงมากเลยนะสองคนเนี้ยเออ
เออแล้วเขาเอียง
ทำไมเอียงไปไหน
ไม่มี center เลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
จริง
ไม่แพนนะลูก
เอียงมาทางเนี้ย
ก็ตกเฟรมเลย
พอตกเฟรมไปเลย
เออตกเฟรมไปเลย
เออ